สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับ ปี 2011 นะครับผม กับเอามาสดบทเป็น GM อีกเช่นเคยนะครับผมนะ อยู่กันใน SmackDown นะครับผมนะ ก็เรียกว่าคลิปที่แล้วนะครับกุนเทอร์นะฮะ โอ้โห ดันไปปากเสียไงบอกว่าปราบแชมป์โลกมาเกือบทั้งสมาคมแล้วนะ โอ้โห นะ แต่ว่าโอ้โห Triple H บอกโอ้ยเครียดเลยเอ้ย ฉันจะเอาแชมป์โลกมายังไงดี โรมันเรนฮะเข้ามาเฮ้ยฮันเตอร์ นายบอกกับดรูได้ยังไงว่านายน่ะจะให้มันชิงแชมป์โลกนะ World Heavyweight นะ Triple H บอกเฮ้ยนายอ่ะก็ต้องไปเคลียร์ปัญหากับพวกนายก่อนนะ เข้าใจเปล่า แล้วถ้าดรูมันสามารถเอาแชมป์มาได้แล้วก็นะ เดี๋ยวฉันจะให้นายชิงแชมป์นะกับดรูนะ โอ้ Triple H ฮะ มีการต่อรองเล็กๆน้อยๆครับกับโรมันเรนนะ โอ้โหโรมันเรนบอกอะไรเนี่ย ให้ฉัน fade ตัวเองออกนอกแชมป์เฉยเลยนะ โอ้โห เรียกว่าคลิปที่แล้วนี่คือ เดี๋ยวค่อยมานั่งปูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเอ้ยโรมันเรนฮะ เอ้ยทอดทับให้สัมภาษณ์ คุณรู้สึกอย่างไรที่ Triple H บอกให้ดรูแม็กอินไทร์นะไปชิงแชมป์กับ CM Punk ก่อนนะ ส่วนคุณไม่ได้ชิงแชมป์สักทีนะ เฮ้ย ฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะมากมายหรอก แต่ฉันนะต้องมีปัญหาครอบครัวที่จะต้องเคลียร์ เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับฉัน เดี๋ยวฉันจะไปเคลียร์เอง อ่ะทอดฮะ งงเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ยฮะ ก็ปัญหาครอบครัวฮะ นะ ระหว่างครับโซโลกับทางด้านของเซมิเซนที่ยังมีปัญหากันอยู่นะ แล้วก็คิดว่าครับคลิปนี้นะฮะ ก็จะเป็นการสะสางคดีกันให้มันเสร็จๆไปเลยนะฮะ ระหว่างโซโลกับทางด้านของเซมิเซนนะครับผมนะ ส่วนคลิปที่แล้วอย่างที่เรารู้ๆกันนั่นแหละครับนะ ว่ากุนเทอร์ฮะ ก็ไปเรียกว่าไปปากเสียไง เพราะฉะนั้นครับนะ ก็เลยจอห์นซีน่าก็เลยมากระทืบนะ แต่ไปไปมาๆโดนกระทืบแทนนะครับผม มาแมตช์นี้ฮะ แมตช์นี้กำหนด 1 ยกครับผม มาก่อนเลยครับผม
From Montreal, Quebec,
จากมอนทรีออล โคเบก แคนาดาครับผม เซมิเซน ตืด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 นี่เซมิเซนฮะ ออกมาเป็นคนแรกครับผม ออกปัญหาระหว่าง Bloodline ก็เนี่ยแหละครับผมนะเซมิเซนฮะ เรียกว่านะโรมันเรนครับ โอ้บอกให้ไปชิงแชมป์อินเตอร์แล้วก็ยังไม่ได้สักทีนะฮะ เพราะฉะนั้นครับผมเซมิเซน โอ้แล้วก็มีปัญหาเรื่องที่ว่าโซโลฮะ อยู่ดีๆก็มี หนึ่งใน 6 คนนะ โดนจับยัดไปในการชิงแชมป์อินเตอร์นะครับผม เพราะฉะนั้นเซมิก็เลยไม่พอใจเท่าไหร่นะก็เลย เรียกว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นครับ แล้วก็ต้องมาเคลียร์กันในแมตช์นี้นั่นแหละนะฮะ นี่ฮะเซมิเซนออกมาเป็นคนแรกครับ ขณะที่คู่ต่อสู้ฮะ นี่มาแล้วจ้า
From Minneapolis, Minnesota,
จากมินิแอกมินิโซตาครับผมนะ
The Savior,
โซโลซิกัว นี่โซโลมาแล้วครับผมมา นี่ โซโลบอกไอ้อยากจะกระทืบมานานแล้วไอ้เซมิฮะ ได้ข่าวว่าเป็นลูกรักเหรอของโรมันเนี่ยฮะเฮ้ยโซโลฮะ เฮ้ยไม่อยากจะพูดอะไรเยอะหรอกนะฮะ เดี๋ยวฉันจะกระทืบให้ดูนี่โซโล โอ้ แต่จริงๆถ้าใน บทตามความเป็นจริงนะคือโซโลตอนนี้นี่เรียกว่าอาจจะเป็นตัวแทนนะ Tribal Chief คนใหม่นะฮะของทางโรมันเรนแล้วแหละ นะครับผมอยู่ที่ว่านะ จิมมี่ฮะจะยอมรับหรือเปล่า แต่ในตอนนี้นี่คือ Bloodline ยังไม่แตกกันนะฮะ แค่ไอ้สองคนนี้ยังกระทืบกันอยู่นะ รอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะโซโลซิกวาครับปะทะกับทางด้านของเซมิเซนนะฮะจะเป็นอย่างไรมารอดูรอติดตามกันได้ ใครที่ชื่นชอบซีรีส์เอามาสดบทเป็น GM ฮะ มาทุกวันศุกร์แบบนี้นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ โซโลซิกวาฮะปะทะกับเซมิเซนจะเป็นอย่างไรมารอดูรอติดตามกันได้นะครับ หลังโฆษณากันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาฮะ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาเลยกันดีกว่าครับ แมตช์นี้ 20 นาที time limit ฮะสำหรับโซโลกับเซมี่นี่กระทืบสักทีนึงก่อนเซมิเซนฮะ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายปลายปี 2023 แล้วนะฮะสำหรับเอามาสดบทเป็น GM ของเรานะ มาทุกวันศุกร์นะครับผมนะก็เรียกว่าเคาะวันเคาะเวลากันเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะใครที่อยากดูซีรีส์ที่แบบว่า น่าจะไม่ค่อยมีได้เห็นใน WWE แน่ๆนะฮะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะ อยากดู Dream Match อะไรนะ ก็ถ้าหาทำได้ก็จะหาทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมเนาะทุบสักทีหนึ่งก่อนโซโลฮะ โซโลเหวี่ยงเซมิเซนอัดกระ turnbuckle ไปหนึ่งทีก่อน กรรมการอย่าขวางโซโลบอกตบสักทีหนึ่งมานี่แล้วโดนเสยออกนอกเวทีซะเลยเซมิเซนไม่เป็นไงล่ะ ไอ้โซโลเอ้ยมายุ่งจุนจ้านอะไรกับการชิงแชมป์อินเตอร์เนี่ยฮะ นะโซโลบอกเอ้ยก็หัวหน้าเป็นคนสั่งมานี่หัวหน้าเผ่าแล้วทำอะไรเฮ้ย sit out powerbomb ฮะ แล้วนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นโอ้ย เป็นท่าอะไรวะ เออจำชื่อหลักๆไม่ค่อยได้นะอาจจะได้ยิน Code Red อะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับท่าเมื่อสักครู่นี้นะ Spin out sit out powerbomb อะไรประมาณนี้แหละนะ headbutt สักทีหนึ่งก่อนโซโลฮะ โซโลบอกท่านหัวหน้าเผ่าสั่งมานะแชมป์มันต้องอยู่กับ Bloodline นะ เพราะฉะนั้น มาแล้วจับโยกขึ้นโอ้ยเป็นทางด้านของ takedown ลงไปครับเซมิเซน ก็เซมิเซนนี่แชมป์อินเตอร์แชมป์ tag team แชมป์ NXT นะฮะส่วนโซโลนี่จะได้ในส่วนของแชมป์ North American นะ NXT มาแค่นั้นเองนะครับผมเนาะจะเรียกว่าแต่ละคนนี่คือยังไม่ถึงขั้นเป็นแชมป์โลกกันนะฮะ โซโลนี่เพิ่งเดบิวต์มาได้สักปี2ปีเท่านั้นเองกรรมการนับหนึ่งสองเอ้ยได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นฮะ โซโลบอกเอ้ยใจเย็นสิเซมี่ฮะแล้ว standing dropkick ไม่ได้ แล้วจะทำอะไรโซโลจะตบโดนต่อยฮะโดยเซมี่ เซมิเซนบอกจับโยกขึ้นมาโอ้ยเป็น fisherman suplex ไปฮะเมื่อสักครู่นี้แล้วโดน arm drag อีกครั้งหนึ่งโดยเซมี่ เซมี่นี่ถือว่าแชมป์ NXT นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ดูถูกฝีมือแกไม่ได้นะ โซโลมก็เพิ่งขึ้นมาเท่านั้นเองฮะเซมี่บอกมานี่จับเดี๋ยวจะ spinning back fist ไม่ได้เซมี่เซนอ้าวหลบมาก่อนโซโลก็มี signature เซมี่ก็มี signature เหมือนจะมี finisher มั้งเมื่อสักครู่นี้ arm drag ลงไปครับ แล้วเซมี่บอกลากตบขึ้นมาทำอะไร มาเหวียงหนึ่งทีก่อนจับเอ้ยจะ big boot ไม่ได้ แล้วโอ้โห คือภาคนี้มันไม่มี Helluva Kick ไงมาแล้วเซมี่กระโดดหลบอีกรอบนึงเซมี่โดน Judas Priest ฮะขย้ำต่อยโดยโซโลโซโลซิโกอาฮะต่อยสักทีหนึ่งก่อน โซโลบอกท่านหัวหน้าเผ่าสั่งมานะพวกเราต้องกระทืบให้สะสางคดีให้ได้นะ แล้วเซมิเซนบอกมานี่จับแบกฮะแล้วโอ้ย Michinoku Driver เลยแล้วจับกดแล้วกรรมการนับ หนึ่งสองได้แค่สองเท่านั้นฮะเซมิเซนโอ้โหแล้วจะเอาวิ่ง วืดไปหน่อยโซโลเวียงไปหนึ่งที่อัดกระ turnbuckle ฮะ อาจจะตบฮะโซโล โซโลโดน side headlock จามศอกไปหนึ่งทีโดยเซมี่ คู่นี้นี่ก็ต้องยอมรับกันตามตรงฮะ คือถ้าเจอกันจริงๆ นี่คือโซโลนี่ดูได้เปรียบกว่าเยอะนะ เนื่องจากว่าขนาดตัวนะ แต่ว่าถ้าเทคนิคอะไรพวกนี้นี่เซมิน่าจะพอไหวนะฮะ ก็เป็นคู่หนึ่งที่ก็น่าดูน่าติดตามแหละนะฮะ เพียงแต่ว่าตอนนี้นี่คือเซมิเซนอยู่ฝั่ง Raw ไปแล้วนะ ส่วนโซโลนี่ก็ยังอยู่ SmackDown เหมือนเดิมนะฮะเตะสักทีนึงก่อนเซมิ เซมิโดนเหวี่ยงไปโดยโซโล โซโลจะกระทืบมาโดนกระตุกคอซะเลย เอาบัก แล้ว crossbody ลงไปครับ โดยเซมิเซน มาเซมิเซนขึ้นเชือกมากระโดด เอ้ย จะ Swanton Bomb โอ้ยโซโลลุกขึ้นมาก่อน เซมิเซนบอกโอ้ย จับกบเต็มๆเลย จะ spinning back fist ทีไม่ได้ แล้วโดน arm drag ลงไปฮะ เซมิเซนบอกเมื่อกี้วืดคราวนี้ของจริงมา Swanton Bomb โอ้ย จั่วพื้นอีกรอบหนึ่งเซมิเซนโอ้โห โอ้ยจั่วพื้นสองรอบแล้วเนี่ย เฮ้ยเซมิแล้ว spinning back kick ฮะ โซโล เราจะ headbutt อีกทีหนึ่งฮะ โดนแบบเฉียวๆ จะตอบโดนต่อยโดยเซมิ จะตบฮะ ตบได้แล้วบิด wrist lock มาทุบไปที่ท่อนแขนฮะ โซโลนี่คือแบบ ทนมือทนเท้าเก่งเหลือเกินจับมาโดน hurricanrana pin เลยกรรมการนับ หนึ่ง สอง เอ้ยได้แค่สองเท่านั้นฮะโซโลยังพลิกกลับมาได้ โอ้โห ยังทนไหวอยู่โซโลบอกทนมือทนเท้าเก่งนี่เอ้ย ฉันจะเป็นหัวหน้าเผ่าคนต่อไปนะกระจายเปล่าฮะ โดน dropkick หนึ่งทีฮะ โดยเซมี่ เซมิต่อยสักทีหนึ่งก่อน แล้วจะตบฮะ มา โดน dropkick ครับ โดยโซโล โดนโซโลไปฮะ โดยเซมิเซน เซมิเซนเตะหนึ่งทีก่อน เซมิบอกมานี่จับแบกมาไม่ได้ โดน neckbreaker ฮะ โดยโซโล แล้วลากศพขึ้นมาเตะกลางหลังสักทีหนึ่งก่อน คู่นี้นี่คือแบบว่านะ ก็ เรียกว่าอย่างที่เราปูกันไปตั้งแต่แรกแล้วแหละนะฮะว่าคู่นี้นี่คือนะ มีปัญหาคดีกันนะ แล้วในแมตช์ tag team นะ ตอนแรกที่ผมบอกว่าคู่นี้นี่คือ ไอแมตช์ tag team ที่โซโล ไอทางด้านของฮาร์ดี้บอยเจอกันนะ ก็คือเอาแล้วโดน small package ฮะกรรมการนับหนึ่ง สอง สี่ได้แค่สองเท่านั้น โอ้โห คือแมตช์ tag team นี่คือแบบว่าเหมือนประมาณแบบเควินโอเว่นเหมือนจะมากวนนะฮะ แล้ว small package อีกครั้งหนึ่งครับ กรรมการนับหนึ่งสอง สามเรียบร้อยเลยเฮ้ย โอ้โห เซมิเซนฮะ โอ้ยเซมิเซนบอกนี่ โอ้อาศัยจังหวะทีเผลอฮะ โอ้ยโซโล โซโลบอกอะไรเนี่ยแพ้ได้อย่างไรฮะ โอ้โห ผู้ชนะในแมตช์นี้ครับ Here is the winner เซมิเซน เซมิเซนบอกนี่เป็นไงล่ะฉันชนะแล้วนี่โอ้ย นะโอ้นี่ฮะเซมิเซนบอกสะใจเว้ยนะฮะ กระทืบโซโลได้ฮะนี่เชือดคอแล้ว โซโลฮะโอ้โห กรรมการต้องเช็คอาการฮะโซโลไหวไหม โอ้เรียกว่ายังไม่ได้แบบว่า นี่ฮะกรรมการบอกนี่ไม่ยอมรับฉันนี่นะฉันเป็นผู้ชนะนะเข้าใจเปล่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะโอ้กรรมการบอกอะไรวะเนี่ย นี่ฮะเซมิเซน โอ้ย คือต้องบอกว่าเซมิเซนนี่กับโซโลนี่ทะเลาะกันตั้งแต่ใน Elimination แล้วนะ ยาวมาถึงการที่ทำให้คู่ฮาร์ดี้บอยฮะมามีสิทธิ์ชิงแชมป์ tag team แล้วก็แชมป์ tag team ฮะก็ตกไปอยู่กับฮาร์ดี้บอยเรียบร้อยแล้วเพราะว่าแพ้ชนะทางด้านของอูโซมาได้นะ ใน Raw ล่าสุดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ฮะโอ้โหรู้สึกว่ายังจะต้องสะสางกันอีกฮะดูจากทรงแล้วนะ ใช่ไหมโอ้ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ฮะกำลังโหลดอยู่ เนื้อเรื่องแล้วเซมิเซนลุกขึ้นมาเอ้าโซโล เฮ้ยมันไม่สาแก่ใจว่ะเฮ้ยนี่โซโลต่อยโซโลต่อยสักทีนึงแล้วโรมันเรนอ้าวโรมันมาแล้ว เฮ้ยได้ข่าวว่ามึงอยากเป็นหัวหน้าเผ่างั้นเหรอฮะโอ้โหแล้วทุบซะเลยนี่โรมันเรนนะทุบทุบโอ้ยเซมิเซนร่วมด้วยช่วยกันกระทืบโซโลเฉยเลยเฮ้ยอะไรวะอ้าวพี่น้องอูโซ่ก็มาฮะโอ้โห เดี๋ยว โอ้ยพี่น้องอูโซ่ฮะอ้าวแล้วเอ้ยพี่เอ้ย นี่น้องพี่มาช่วยเราแล้วนะเอ้ยโอ้ยอูโซ่ฮะโอ้โซโลบอกอะไรวะ อยู่ดีๆก็มากระทืบพวกฉันนะฮะอ้าว เฮ้ยอ้าวทำไมมาจ้องโซโลกันเฉยเลยอ้าวโซโลบอกชิบหายละโกโดนต่อยโอ้ยมันจะมารุมฉันเหรอฮะโรมันก็โดนต่อยเซมิเซนก็โดนเอาโดนทุบซะเลยนี่ทุบทุบโอ้โห โอ้ยร่วมด้วยช่วยกันกระทืบโซโลฮะอ้าว เฮ้ยอะไรเฮ้ยทำไมไงเป็นเงี้ยฮะโซโล โซโลโดนแก๊ง Bloodline กระทืบเฉยเลยเฮ้ยอ้าว อ้าว เอ้ยกลายเป็นว่าเซมิเซนฮะร่วมด้วยช่วยกันฮะโอ้อยู่ในเอ้ยโรมันเรนบอกเอ้ย โอ้ยโอ้ยอ้าวอูโซ่ฮะกระทืบเฉยเลยนี่ โรมันเรนบอก you're fired ออกไปจาก Bloodline ซะโอ้โซโลฮะ เอาละสิโอ้กลายเป็นว่าโซโลสิกว่าฮะโอ้ยกลายเป็นโดนอัปเปหิโดย Bloodline ซะงั้นฮะโอ้ยแต่นี่จะเป็นเซมินะเนี่ย โอ้ยเซมิเซนครับ อุตส่าห์แพ้ใน แมตช์ชิงแชมป์ Intercon นะ แต่ว่าโอ้ยท้ายที่สุดฮะ โซโลนี่กลายเป็นจุดอ่อนซะอย่างนั้นนะ ก็ต้องรอดูกันใน Raw สัปดาห์หน้า Raw และก็ SmackDown สัปดาห์หน้านะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผม ถ้าใครที่ชื่นชอบซีรีส์เอามาสดบทเป็น GM ของเราครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ ซีรีส์นี้มาทุกวันศุกร์นะครับผมและคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นศุกร์สุดท้ายนะฮะของปี 2023 และนะครับผมก็อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะฮะมีเงินทองใช้ตลอดปีและตลอดไปด้วยนะครับผมใครที่เรียนอยู่ก็ขอให้สู้ๆตั้งใจเรียนนะฮะได้เกรดดีๆมานะครับผมส่วนใครที่ตั้งใจทำงานก็ตั้งใจทำงาน ใครที่ทำงานอยู่ก็ตั้งใจทำงานนะฮะสู้ๆนะฮะเก็บเงินเก็บทองให้ได้เยอะๆนะครับผมนะแล้วเราจะได้รวยกันนะฮะทั่วหน้ากันสักทีหนึ่งนะ นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ